ไปต่ออีกหนึ่งความเชื่อดีกว่าค่ะ แต่วันนี้เป็นเรื่องตัวเลขนะคะ เขาบอกว่าดีเจบุ๊กโกะเนี่ยขึ้นแท่นเป็นเจ้าแม่ใบ้เลขเด็ดไปแล้วคุณผู้ชมค่ะ เพราะว่าอะไร เพราะว่างวดที่แล้วเนี่ยล่าสุด 16 กรกฎาคมที่ผ่านมานะคะ เจ้าตัวเนี่ยมาจัดรายการแชร์ข่าวสาวสตรอง แล้วอ่านข่าวพี่กาละแมถวายทองคำ 53 กิโลกรัม เพื่อหุ้มยอดพระธาตุส่วนฐานที่พระธาตุพนมค่ะ แล้วก็ไหทองคำโบราณ จึงบอกกับแฟนรายการให้ลุ้นเลขนี้นะ ปรากฏว่าคนดูเนี่ยแห่ไปซื้อลอตเตอรี่แล้วก็ถูกกันเยอะแยะเลย แต่ส่วนตัวพี่บุ๊กโกะเองนะคะ ไม่ได้ซื้อจ้ะก็เลยไม่ได้รับโชคนี้นะคะ
มีคนโทรมาหาบุ๊กโกะนะพอดูรายการเสร็จใช่ไหมแชร์ข่าวสาวสองว่าคุณบุ๊กโกะขอเลขหน่อยได้ไหมเราก็บอกเขาว่าให้ซื้อแค่2เลขนี้35กับ53เขาก็ซื้อลอตเตอรี่ลอตเตอรี่ออกนะ53เขากรี๊ดดีใจเลยทุกคนส่งมาบอกขอบคุณหมด
แต่ว่าคุณบุ๊กโกะเป็นไงบ้างคะ
ไม่ถูกค่ะเพราะว่าลอตเตอรี่ซื้อเลขอื่นซื้อเลขตัวเองไง35อายุไงดีใจที่เมื่อวานคุณผู้ชมเนี่ยมีโชคมีลาภก็ถือว่ามีงี้พี่แอฟบอกว่าบุ๊กโกะงั้นต่อไปเนี่ยบุ๊กโกะบอกนะบอกเลขนะ แล้วก็ไม่ต้องซื้อให้บอกคนอื่นเพราะถ้าเกิดสมมติว่าบุ๊กโกะซื้อด้วยนะจะไม่ถูกพี่แอฟไม่ให้เราถูกเลยอ่ะ
โอ้นะของแบบนี้ก็ดวงใครดวงมันจริงๆนะห้ามไม่ได้บอกไม่ได้จริงๆ
ค่ะ ใช่ค่ะ